ำนายดวงคนที่เห็นคลิปนี้ในเวลาเลขคี่และเลขคู่ คุณดูเวลาของคุณก่อนที่คุณจะดูคำทำนายนี้นะครับ เพราะแต่ละกองอาจจะให้คำทำนายที่ไม่เหมือนกันในเวลาที่คุณดูนะครับ มาดูกัน ก่อนจะไปดูนะครับวันนี้อาจารย์แบงค์มีกำไลปี่เซี๊ยะเสริมทรัพย์เปิดคลังนะครับและเมตตาเรียกทรัพย์นะครับสองอันสีขาวและสีดำนะครับสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ปลุกเสกจากวัดแชกงมิวเรียบร้อยนะฮะมาจากฮ่องกงเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับอยากให้รีบสั่งอันนี้ตั้งใจทำจริงเลยนะครับมาสำหรับใครที่ดูในเวลาเลขคี่ไปดูกันนะครับเพราะว่า keyword ของไพ่ใบแรกคือ การเดินทางครับการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการเดินทางมีการเปลี่ยนที่เปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนฐานนะครับย้ายที่ทำงานนะครับหรือแม้ทั้งไปต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะมันมี Death ครับมีเกณฑ์เปลี่ยนจุดจบบางจุดนะครับอย่างเช่นงานที่เราจะทำอาจจะจบโปรเจกต์นี้ไปทำโปรเจกต์อื่นนะครับหรือมีโปรเจกต์ข้ามชาติอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับรวมถึงนะครับการเดินทางเนี่ยมีแน่นอนนะฮะอย่างที่บอกนะครับแถมถ้าเกิดใครกำลังเฝ้ารอคนรักกลับมาคุณจะได้ความรักกลับมาอย่างแน่นอนนี่คือดวงคนที่เลือกเลขคี่คนที่เจอในเวลาเลขคู่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเป็นเงินนะครับหาเงินหางานหูตาไวมากเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเจ้าโปรเจกต์ของคุณนะครับทำอะไรก็คิดเต็มไปหมดเลยนะฮะคุณต้องตกผลึกได้แล้วนะเพราะว่า Hanged Man มันมาแล้วแปลว่าสิ่งที่คุณคิดต้องทบทวนดีๆตกผลึกได้หลังจากนั้นคุณทุ่มเทไปนะครับปลายทางคุณจะสำเร็จอย่างที่คุณต้องการอย่างที่คุณหวังอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยลุยนะครับแล้วคุณจะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนถ้าเชื่อคอมเมนต์กดแชร์กันด้วยนะครับ